วันนี้เรามาใช้คอมห้องสมุดคณะพิมพ์งาน ภาษาศาสตร์ วงเล็บ ลิงกวิสติกส์ วงเล็บปิด วรรค เปลี่ยนภาษา คออืออ คือ เอ๊ะ เราลืมเปลี่ยนภาษาเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ เปลี่ยนภาษา คออืออ เราว่าเราก็เปลี่ยนภาษาแล้วนะ อ่ะ ลบ เปลี่ยนภาษา คออืออ ทำไมมันเปลี่ยนภาษาไม่ได้ ไหนลองอีกรอบสิ เปลี่ยนภาษา คออืออ เออ ซะที ไหนดูซิ คอมเครื่องนี้มันตั้งค่าภาษาไว้ยังไง อืม ไม่แปลกใจ